งานซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ที่ต้องใช้ความสามารถและก็ความละเอียดค่อนข้างสูงครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการเช็คไฟชาร์จของ Honda Street สี่ร้อย กันนะครับ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชาร์จตัวอย่างนะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยครับจะเป็นสองเฟสนะครับ ก็คือจะมีไฟขึ้นมาจากขดลวดอัลเทอร์เนเตอร์สองเส้นนะครับ และอีกสองเส้นก็จะมาจากแบตเตอรี่ครับ บวกลบครับ อันนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่าแบบแปดสายนะครับ ก็คือจะมีไฟมาจากแบตเตอรี่สองเส้นนะครับ บวกลบ แล้วก็อีกสองเส้นบวกลบนะครับ ไปเลี้ยงขดลวดนะครับ เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กชั่วคราวขึ้นมานะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟออกมาสามเฟสเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Yamaha Drag Star นะครับ ก็จะเป็นสามเฟสกับบวกลบครับ และนี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้กันวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ใช้ตรวจสอบ ไฟชาร์จ แล้วก็มีมิเตอร์นะครับ ทีนี้เราจะมาดูสายไฟที่ตัวรถกันนะครับ อันนี้สีบอลๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟที่มาจากขดลวดอัลเทอร์เนเตอร์นะครับ ปลั๊กมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราจะวัดนะครับ เราก็ดึงปลั๊กมันออกจากกันนะครับ เราก็เสียบมิเตอร์ลงไป ตั้งย่านการวัดไปที่ เอ ซี นะครับ วัดกระแสสลับครับ ก็สตาร์ทเครื่องครับ ไฟก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็ลองเร่งเครื่องดูครับ ก็จะอยู่ประมาณย่านนี้นะครับ ก็วัดจับคู่วัดนะครับ เอ บี เอ ซี บี เอ ไอ บี ซี นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูค่าเฉลี่ยก็ให้มันใกล้เคียงกันก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถ้าเราวัดแล้วไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าไฟจากขดลวดมาปกติดีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาวัดไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ที่มายังแผ่นชาร์จนะครับ ว่ามันสายมันขาดไหม มีไฟมาปกติไหมนะครับ เราก็เริ่มโดยการถอดปลั๊กสีดำตรงนี้ออกนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่ามันจะมีสายสีแดงสองเส้น แล้วก็สีเขียวสองเส้นนะครับ แดง แดงขาวนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนสีเขียวมันจะเป็นขั้วลบ สายแดงสองเส้นเนี่ยมันก็จะถึงกันครับ เพียงแต่เขาแยกมาเป็นสองเส้นเพื่อว่าให้เหมือนแบบว่ามันสายมันเล็กอะครับ ก็ให้มันไฟมันเดินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นสายใหญ่การมาเข้าปลั๊กเข้าอะไรมันก็จะลำบากครับ เขาก็เดินเป็นสายเล็กมา แล้วก็วัดดูนะครับว่าไฟจากแบตเตอรี่มาไหมนะครับ ก็วัดทั้งสองคู่นั่นแหละครับ เสียบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ได้แล้วครับ ก็มาปกติดีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็ค อาจจะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูนะครับว่าไฟมันชาร์จไหม เดี๋ยวนะครับ เสียบแน่นๆก่อน อันนี้เดี๋ยวลืม ลืมเสียบสายขดลวดนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ เสียบกลับเข้าไป โอเคครับ ไฟชาร์จแล้วครับ สิบสองจุดเก้า นะครับ พอเราเริ่มเติมคันเร่งนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง สิบสี่จุดสาม ก็อยู่ในย่านนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไฟชาร์จปกตินะครับ รถคันนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องมือพิเศษวัดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เครื่องมือพิเศษมันก็จะขึ้นเป็นกราฟนะครับ มันก็จะละเอียดกว่า อ่า แสดงผลได้แม่นยำกว่านะครับ นี่ครับ เราดูที่สูงสุดมันนะครับ มันจะขึ้นแค่ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ แสดงว่ามิเตอร์คลาดเคลื่อนไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะประกอบรถเพื่อส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ